สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เนาะคุยกันถึงว่าอะไรคือที่สุดของช่างสัก
ครับผม
งานสักที่ชอบที่สุดค่ะ
งานสักที่ชอบที่สุดนี่หมายถึงของตัวเองใช่ไหมหรือว่าของใครก็ได้
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้เลย
อ่ายุงกัดแป๊บนึงยุงเยอะยุงเยอะส่วนนี้ยุงเยอะในป่า
ถ้าบอกว่าชอบที่สุดก็คงยังไม่มีที่ชอบที่สุดแต่ว่าเป็นแนวงานดีกว่าชอบแนว realistic แนวเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะชอบที่สุดก็จะเป็นงานของช่างเกาหลีครับผม ร้าน โอ โอ ทู Tattoo ลายเส้นน่ารักมาก แต่ก็แบบแปลกๆหน่อย unique แบบ unique มากๆ แล้วก็จะมีคนโอเปกอยู่ที่แคนาดาอยากบินไปสัก
โค
จริงๆมีอีกคนหนึ่งชอบแบบชอบมาก
โค
ชอบที่สุดแต่ว่าแบบหวง
เออเอาห่วงเหรอ
<laughs>
มันบอกไม่ได้เลยเหรอมันห่วงมากเลยเหรอ
หวงหวงมีอันนี้อยู่อยู่จีนนะ
พออยู่จีนให้ไปสืบเองแล้วกันเนาะ
ใช่ แต่หวงว่า ใช่
จริงๆก็ชอบหลายคนอยู่ครับเป็นสไตล์งานดีกว่าเพราะว่าชอบของช่างคนเนี้ยทุกงานเลยเขาชื่อว่าโคโซ มันเป็นไม่แบบเหมือนเขาทำงาน paint เลยอ่ะเหมือนทำงานจิตรกรรมบนผิวของคนเลยเห็นแล้วชอบตั้งแต่เริ่มสักตั้งแต่แรกเลยเฮ้ยจริงๆมีลายอีกอันหนึ่งของตัวเอง
อ่าอ่าโอเคได้ค่ะ
โอเคจริงๆชอบทุกงานชอบชอบที่สุดทุกงานอยู่แล้วที่ตั้งใจทำใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันแตกต่างตรงที่ทำแล้วมันมีความสุขมากเพราะว่าเป็นลายที่ที่แบบ freehand อ่ะใช่ครับเราแบบอิสระมากๆเราปล่อยตัวเองลงไปในงานในผิวหนังของเขาเลยไม่มีรูปทรงที่มันแน่นอนใช่ไหมมีแต่ความทรงจำกับวัตถุดิบที่มีในสมองแล้วก็ใส่ออกมาให้เขา
อันนี้ประจากประสบการณ์ตัวเองเนาะ
ครับ
สักที่ยากที่สุด
สำหรับผมคงเป็น cover ครับเพิ่งทำไปเลยล่าสุด
มันยากไงอธิบายหน่อย
อืมเลือดเขาออกเยอะ <laughs> แล้วแบบมันยากตรงดีไซน์ด้วยว่าแบบเราจะทำยังไงให้มันทับงานเก่าเขาได้หมดลงไปแล้วเลือดออกมันก็จะทำให้แบบแบบที่เราวางไว้มันแบบเห็นได้ไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนปั่นจักรยานแล้วผิวสักยากมากยากสุดๆเลยสักยากมากๆแล้วก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งมากมีงานที่นานกว่านี้แต่ไม่ได้ยากขนาดนี้แทงไม่เข้าเลยแต่โชคดีที่ตอนแผลหายแล้วมันติดดีครับตั้งใจทำมากๆครับขอบคุณครับผมเขาก็กลับมาสักกันหลายอีกสองสามลายแล้วหลังจากสักลายนี้ไปจริงห้ามเขาแล้วว่าขอไม่สักแล้วนะ
อ่าโอเค
แล้วเขาก็กลับมาสักอยู่ดีใช่ใช่ใช่ผิวมันดูจากงานเก่าอ่ะช่างสักที่อื่นก็สักมาบอกว่าติดยากเหมือนกัน
เลยเหรอ
เราก็พอสักแล้วแบบ น้ำตาเหมือนจะไหลเลย อ่ะ
สักที่ยากที่สุดเหรอ น่าจะเป็นงานเส้นนะคะ งานเส้นนะยากอยู่ละ มันต้องใช้ความนิ่งแล้วก็ความความแม่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เหมือนงานแนว drawing อะเนาะที่แบบว่าทำไปแบบเรื่อยๆเงี้ย ถ้ามันแก้ไขมันแก้ไขได้ไง ถ้าเป็นงานงานเส้นเงี้ย มันจะแก้ไขยากค่ะ เส้นตรงวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยากในในบรรดาของประเภทของงานสักอะนะคะ มันต้องเนียบจริงๆอะค่ะ
ลายที่เคยสักนานที่สุดค่ะ
ผมสักเหมือนลายลายช้างครับมันละเอียดมากๆอันนี้เหมือนจะประมาณห้าชั่วโมงแบบรวดเดียวเลยนะเวลาเดินเครื่องอ่ะแบบมันละเอียดมากๆตั้งใจทำให้เขามากๆด้วยคนนี้เขาแบบรักช้างมากๆอยากเห็นเหมือนกันว่าตอนหายเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะติดดีเพราะว่าเขาก็แนะนำลูกค้ามาให้เราหลายคนเหมือนกันว่าลูกค้าไปเห็นงานชิ้นนี้แหละ
ไม่พักเลย อ๋อ
ที่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ตอนนั้นน่าจะเริ่มต้นเป็นช่างสักใหม่ๆด้วย สิบเอ็ด ชั่วโมง ตั้งแต่ตอนบ่ายไปจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนมั้ง
ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งถ่ายรูปมาบอก
มัน
หันหันกล้องไปทางนี้ได้ไหม
ไม่ใช่เที่ยงคืน
อันนี้ อันนี้รักยมนะคะเท่าไหร่นะตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งส่งมาบอกว่าเท่าไหร่ครับ ใครจะไปตอบ
เป็นลายมังกรค่ะ มังกรพันคู่กัน แล้วเป็นงานแบบ drawing เป็นงานที่แบบว่า detail มันเยอะด้วยค่ะ มันมันใหญ่ด้วยงานนั้นอะประมาณ ยี่สิบ เซน แล้วแล้วมันถอดแบบมาจากงาน drawing
อืม
น้องที่ที่ที่สักเขาก็เขาชอบก็โอเค เราเห็นแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันค่ะ
เออ
แล้วต่างคนก็บอกว่าพี่ฝนสู้ๆนะครับอะไรเงี้ยเราก็บอกลูกค้าว่าสู้ๆเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
เออเออ
ผัดกันปลอบใจค่ะ
อันนี้จำขึ้นใจเลยช่วงแรกๆครับที่เป็นช่างสักเต็มสีข้างเลยเป็นรูปนกฟีนิกซ์
นึกว่าตายนึกว่าต้นไม้ตาย
ก็
สิบแปดเซนนะ
มันเงียบไปหมดเลย
แบบว่าตายแล้ว
ต้นไม้เงียบไปเลยเงียบแบบเงียบไปเลย
แบบว่าหายจากแชทไปเลย
หายไปเลยจนประมาณห้าทุ่มครึ่งมั้ง
ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่หกโมงครึ่ง
จนถึง
ห้าทุ่มครึ่ง แล้วลูกค้าเป็นพยาบาลเขาขึ้นเวรเจ็ดโมงเช้า
ว้า ก็สักทันไงเออให้เขามีเวลานอน
กลัวเขานอนน้อยมาก <laughs> กว่าจะเสร็จ
ลายที่เคยสักเร็วที่สุดค่ะ
ก็น่าจะเป็นลายที่เป็นต้นไม้แบบต้นไม้เล็กๆอะค่ะ จะเป็นงาน drawing ด้วยแล้วก็อัดสีลงไปด้วย อันนั้นประมาณ สิบห้า นาที
อืมเร็วที่สุดน่าจะเป็นฟอนต์ครับ สามนาทีสี่นาทีประมาณนี้
ประมาณนั้น
ฟอนต์ตัวเขียนอะไรเงี้ย
ปกติเนี่ยเป็นคนสักเร็วอยู่แล้วมีลายหนึ่งเร็วมากๆเลยเป็นลายนี้
เฮ้ยนั่นลายเหรอ
ใช่พอดีเขาโดนแมวข่วนแล้วเขาเป็นแผลเป็นแล้วเขาไม่อยากให้แผลเป็นหายไป
อ้าวอ๋อ
เขาก็เลยมาสักกับเราไม่ไม่กี่นาทีอ่ะน้อยมากๆมันใช้เวลาเตรียมสีไม่นานด้วยใช่ครับบางลายสักเร็วแต่เตรียมอุปกรณ์นาน
เออ
ก็มี
โอ้ยเขาสักแผลเป็นเหรอ
ใช่แผลเป็นที่แมวข่วนน่ารักมาก
เออที่มาที่ไปของลายสักที่ชอบที่สุดค่ะ
อืม มันจะเป็นแฟลชที่ผมทำไว้แล้วเหมือนแบบลูกค้าเขาชอบมากเขาบอกว่าเขาอยากสักมานานแล้วแล้วอยู่ๆดีๆวันหนึ่งเขาก็ไปเจอแบบโฆษณาในหน้า Explore แล้วเขาก็จองเลยจองโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่เชียงใหม่ แล้วแบบลูกค้าก็บินมาเพื่อสักแล้วเหมือนแบบด้วยเอชมันใกล้กันเป็นคนคล้ายๆกันด้วยอะไรเขาเข้าใจงานเรามันเลยเหมือนสื่อสารกันได้ง่ายแล้วแบบประทับใจมากตรงที่เขาบินมาสมมุติบินมาเมื่อวานมาสักวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็กลับเลย
มาเพื่อเราเลย
ใช่ผมแบบประทับใจเขาด้วยแล้วเขาก็ประทับใจในงานเราด้วยเพราะว่าแบบเขาเขาหาเส้นแบบนี้ในไทยไม่ค่อยได้อะไรขอบคุณมากเลยครับคุณนัทน่าจะชื่อคุณนัทถ้าจำไม่ผิด
อ่ามันจะมีงานหนึ่งเป็นดอกทิวลิปเป็นขนนกเขาบอกว่าเขาอ่าดอกไม้ดอกเนี้ยเขาเป็นคนซื้อให้ให้คนที่เขารักแต่ตอนนี้คือเหมือนเขาก็แบบว่าต่างคนต่างแยกทางไปแล้วแต่เขาอยากสักไว้เพื่อแบบย้ำเตือนตัวเองว่าแบบเออให้ให้ให้รักตัวเองให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเหมือนแบบให้ตัวเองแบบใช้ชีวิตหรือมีชีวิตที่ดีกว่านี้เช้าวันที่ที่จะมา สักอ่ะพี่ก็เอาแบบให้เขาดูอ่ะแล้วเขาก็แบบน้ำตาลิ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
น้ำตาลิ้นนี่คืออะไรครับ
น้ำตาน้ำตา เออก็ได้พี่ว่าตา
น้ำตาลิ้นคืออะไร
มันริ้นมันริ้นขึ้นมาอ่ะ
น้ำตาลื่น
น้ำตาซึม
น้ำตาซึมริ้น
น้ำตาซึม
เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันมีความหมายให้เขานะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเราเติมกำลังใจอ่ะมันมันเป็น story ที่ดีค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นชิ้นนี้เป็นตัวจักจั่นเป็นน้องคนหนึ่งที่ที่เขาแบบสักกับเราตั้งแต่เราอยู่ที่เก่าเลยวันหนึ่งเขาก็กลับมาสักกับเราเขาสักไอตัวจักจั่นเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาป่วยเป็นเป็นมะเร็งแล้วเขาออกจากโรงพยาบาลที่อเมริกาพอดีแล้วก็เป็นวันที่ไอตัวจักจั่นมันขึ้นพอดีจากดินใช่แล้วก็ไม่เคยลืมเลยเหมือนเราได้มอบความทรงจำของเขาอ่ะเก็บติดตัวไปเลยแต่ว่าตอนนี้น้องน้องก็ก็เสียไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับถือว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำที่ดีถือว่าลายนี้ค่อนข้างที่จะมีความหมายมากๆ
ลายสักที่เจ็บที่สุดค่ะบนร่างกายตัวเอง
ก็สักมาก็เป็นสิบปีแล้วเนาะ อ่ามันเป็นลายชนเผ่าอ่าแล้วทีนี้มันมันเดินเส้นด้วยแล้วมันต้องถมดำด้วยงานถมดำมันเจ็บอยู่แล้วมาแบบสักครั้งแรกแบบลายแรกเลยอย่างนี้เลยแบบนี้ลงมายาวมาอย่างนี้
เอ๊ะเพิ่งรู้ว่าพี่ฝนมีลายขนาดนั้น
เกื้อนหรือเปล่า
จะเอากลับไหมสู้ไหม
ยังไม่สู้ยังคิดไม่ออก
อ๋อโอเค
ยังเช้าอยู่
เออ สมองยังไม่ทำงาน
อ๋อโอเคโอเค
เจ็บที่สุดตรงหน้าแขนนี่แหละโซนเนี้ยครับเจ็บที่สุดเลยเจ็บที่เจ็บแบบเจ็บมากด้วยอาจจะเป็นเพราะคนที่สักให้อ่ะไม่ได้เป็นช่างสักด้วย
อ่า
ใช่เป็นรุ่นน้องที่รู้จักที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอักษรธรรมเราอยากได้อักษรธรรมมาวางไว้ตรงนี้เจ็บแบบจี๊ดวิ่งขึ้นคอเลย
แต่น้ำตาไหลไหม
โกรธดีกว่า
โอ้ยไปโกรธเขาทำไมก็ให้เขาสักเองก็ไปโกรธเขาทำไม
ใช่ใช่ใช่ระหว่างสักก็สอนเขาไปด้วยว่าต้องสักยังไง
อ๋อเป็นคลาสสักไปเลย
ใช่ใช่
นี่ เจ็บมากเพราะว่ามันแบบอยากให้มันติดก็เลยกดลึกด้วยแหละครับน้ำตารื้น
ลายที่อยากโดนสักมากที่สุดค่ะ
อยากโดนสักมากที่สุดเหรอก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเองอีกเหมือนกัน
เอออยากสักตรงไหนครับพี่
จริงๆก็อยากสักนอกร่มผ้านะอืมแต่ก็เดี๋ยวไว้ในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีแต่สักไปแล้วสักไปแล้วสักตัวเอง
ชื่อน้องอะไรอ่ะ
มีกล้วยหอมมีฟ้าใสแล้วก็อยากให้คนอื่นสักให้บ้างอะไรอย่างนี้เออแต่เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา
อ๋อ โอเค
ลายที่อยากสักมากที่สุดอะไม่มีแต่มีร้านที่อยากให้เขาสักให้เป็นร้านที่กรุงเทพใช่ขออ้างอิงถึงนิดนึงครับชื่อ
ได้ได้
เอ็น ที เอ็น ที Tattoo เขาทำงาน blackwork ดีมากเลยเส้นข้างในแบบ
อ๋อ
รายละเอียดเห็นงานเขามานานก่อนที่จะสักอีกเส้นมันดีมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสอยากให้แบบอยากได้ลายที่จากร้านช่างเขาสักบนร่างกายเราสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย
อุ้ยเหมือนเราเก็บงานศิลปะเนาะ
ใช่งานดีมากเลยงานดีมากโหดดีโหดแต่ว่ามีเส้นที่มันละเอียดข้างในอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นของช่างแคนาดาที่อยากไปกับช่างจีนผมก็อยากได้แบบเต็มหลังเหมือนกัน
ตอนนี้หลังยังว่างอยู่เหรอคะ
<laughs> ว่างครับเว้นไว้ก่อนถ้าสักเองถึงก็ไม่น่ารอดแล้ว
โอโอเคโอเค ช่างสักที่ชอบที่สุดค่ะ
ก็ยังเป็นคนเดิมครับผม
อ่า
โคโซ่คนเดิม
มีโอกาสก็จะบินไปสักกับเขาไหม
ถ้ามีโอกาสจะไปสักด้วยกันเลยเราก็ต้องไต่เต้าตัวเองให้ให้ให้ถึงขั้นเขาเลยเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆ
มีน่าจะเป็นชาวเยอรมันค่ะชื่อเบนค่ะ คนนั้นจะสักแนว realistic จะเป็นหน้าคนแบบเหมือนภาพถ่ายเลย มันยิ่งกว่างาน drawing อ่ะ แต่เขาแบบสักลงบนผิวคนเลยอย่างเงี้ยแบบสวยจริงๆ เห็นแล้วประทับใจมากๆ
ได้คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
ไม่มีใครชอบตัวเองเลยเนาะ
เออจริงๆจริงๆผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะชอบตัวเองดีไหมนะ
แปลกจัง แต่พี่
เอ้ย
พี่คิดเหมือนกันเมื่อกี้
ได้ได้
<laughs> ผมว่าผมว่ามันก็ไม่แปลกนะเพราะมันเหมือนเป็นเส้นที่เราคุ้นเคย
ใช่คนอะไรจะสักเส้นได้ขนาดนี้นะ
ใช่
เฮ้ย
เคยชมตัวเองไหมดูแขนเอ้ย
เออ
อืมชอบตัวเองก็ได้เพราะผมก็รู้สึกว่าเส้นตัวเองก็ประหลาดเหมือนกันอะไร
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบไหมนะจริงๆก็ชอบชอบเส้นตัวเองเหมือนกัน
อ่า
อ่าฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
เดี๋ยวรอติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆทุกช่องทางของ
Big Ink Tattoo Studio นะคะ
ขอบคุณครับ
เออ